ว่าจะฝากวาเลนไทน์ก็ได้ เชิญเลยครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ Galderma นะครับ ที่ชวนพวกเรามาเรียกว่ามีกิจกรรมน่ารักน่ารักแล้วก็ได้ไปมูลค่า 80,000 บาทด้วย
สนุกเลย
ซึ่งมันเป็นรางวัลที่แบบใหญ่มากๆ แล้วอยากจะบอกเลยว่ามันดีมากครับ แล้วก็นอกจาก Galderma เนี่ยก็มีข้างในด้วยเนาะมันมีแบบอีเวนต์มีแบบถ่ายรูปอะไรน่ารักน่ารักก็ฝากไป check out ด้วยนะครับผม
ครับ
ฝากด้วยครับ
เชิญเลยครับคุณจุ๊บ
ผมแล้วนอกจากนั้นครับผมขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาหากันวันนี้นะครับผมก็นี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกลับบ้านกันนะครับผม วันนี้ใครมีแฟนก็ไปหาแฟนนะครับ
เหมือนโดนจี้ใจดำ
นะครับ
แฟนอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
ก็ Happy Valentine นะครับ มีความสุขมากๆครับทุกคนครับครับผม
ครับท้ายที่สุดฝากผลงานนิดนึง จะติดตามอะไรยังไงได้บ้างนะฮะ
ครับผมก็ฝาก The Heart Killer ด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เอ่อจบแล้วนะครับผมกับ Final EP เพิ่งล่าสุดเป็นคอนเสิร์ตนะครับผมก็เอ่อขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามาตั้งแต่เอ่อถ่ายทำซีรีส์นะครับผม on air แล้วก็ Final เอ่อ Fan Party นะครับผมก็หวังว่าหลังจากนี้พวกเราจะมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆนะครับ ครับผม
ครับ
ยอดเยี่ยม
ก็สำหรับเอ่อคนที่เดินเดินเดินผ่านกำลังเข้าห้างนะครับ ถ้าเกิดยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ ก็คือดังกับจุงนะครับ ดังนะชัยกับ chen_rcj นะครับ ฝากไปติดตาม IG ได้นะครับ เออเผื่อเผื่อไม่รู้ครับผม
อ๋อแล้วก็ฝากฝากฝากเพลงด้วยนะครับ ขอแรงๆ เออขอฝากเจสเปอร์ด้วยนะครับผม Sadistic ครับผม ฝากด้วยครับ
โอ้ยผู้ดีทั้งคู่เลยนะฮะ ผู้ดีทั้งฟาเดลทั้งสไตล์เลยนะฮะ เออ
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะเออ
เออ มาถึง EP สุดท้ายแล้วไม่อยากให้จบเลยนะฮะ สุดยอดจริง ๆ นะครับ วันนี้ได้ความสุขได้ความเต็มที่เลยนะฮะ จากทั้งสองศิลปินของเรานะครับ ทุกท่านครับ ปรบมือดังๆนะครับ จุงดังครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะ สนุกมากเลยครับทั้งสองคนครับขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณ
โอ้โห นี่เป็นปรากฏการณ์จริง ๆ นะฮะ แฟนๆ ก็รัก คุณก็รักแฟนๆ มาเจอกันในวันวาเลนไทน์แบบนี้ และมอบโชคอีกต่างหาก พาทุกคนมารู้จักเคล็ดลับนะฮะในการฉ่ำวาวฉ่ำ glow ในแบบธรรมชาติที่เป็นตัวคุณที่สุดนะฮะ กับงานของเรานะฮะ Journey of Glow เนาะ by Galderma นั่นเองนะครับ ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่คุณดังคุณจูได้พูดไว้นะฮะว่าด้านในเรามีนิทรรศการต่างๆด้วยเนาะ เรามี Six Immersive Experience Zone นะครับ เรามี Regenerative Glow นะครับ เรามีห้อง Glow Romorus นะฮะ เรามีโซนที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับสุดยอด Product ของคุณนะที่ให้คุณได้ย้อนอ่อนวัยในแบบฉบับของคุณได้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Restylane.